นะเข้ามาแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยกด subscribe กด
มันชัดไง นะคุณไปไปบอกให้เขายกมือให้คุณสามสิบเก้า นะสามสิบเก้าเสียงหลังจากนั้นคุณถีบก็ตกเรือไปลุงป้อมแกจะยอมหรือไม่น่ายอมเราจะเลือกพลังประชารัฐเฉพาะในส่วนที่ช่วยเหลือรัฐบาลมาตลอดก็คือธรรมนัสเราจะไม่เอาบางคน นะคนบ้านในป่าเราไม่เอาก็พูดชัด นะครับนะผมอยากให้นายกเนี่ยแสดงสติปัญญาว่าโอ้โหคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยเป็นคนที่มีสติปัญญามีความรู้จริงแสดงวิสัยทัศน์เลยครับ ว่าเราเนี่ยเป็นคนเก่งแสดงวิสัยทัศน์เลยครับแต่ผมดูแล้วนะครับไอ้ความคิดอะไรต่างๆเนี่ย นะเอ่อเวลานายกอิงพูดเนี่ยผมว่านะมันยังไม่ได้แสดงวิสัยทัศน์ นะครับมันก็พูดอะไรเรียบๆไปอะไรเงี้ยทำไมต้องเอาประชาธิปัตย์เพราะว่าอะไรยังไงต้องลืมอดีตประเทศต้องเดินหน้าพูดอยู่แค่นี้เดินหน้าเดินหน้าท่องอยู่แค่นี้นะ ไม่ได้แสดงถึงสติปัญญาความรู้ความสามารถเลยหรือวิสัยทัศน์ไม่มี คนที่พูดก็มีอยู่คนเดียวแล้วครับคุณพ่อทักษิณแกพูดทั้งหมดนโยนโยบายของเรา เราจะเลือกพลังประชารัฐเฉพาะในส่วนที่ช่วยเหลือรัฐบาลมาตลอดก็คือธรรมนัสเราจะไม่เอาบางคน นะคนบ้านในป่าเราไม่เอาก็พูดชัด นะครับนะและอุ๊งอิ๊งก็ไปประกาศว่าพลังประชารัฐร่วมรัฐบาลสักพักไปไงปรากฏไปดึงประชาธิปัตย์มามันก็กลายเป็นผิดคำมั่นสัญญาหรือเปล่าไม่ซื่อสัตย์สุจริตหรือเปล่ากะล่อน กะล่อนหรือเปล่าโกหกหลอกลวงพรรคประชาธิปัตย์ไอ้พรรคพลังประชารัฐหรือเปล่านะครับพรรคพรรคพรรคพลังประชารัฐเขาก็อาจจะไปร้องว่าเราไม่ซื่อสัตย์สุจริต นะเออเขามองว่าเราไปหลอกเขาโกหกเขาให้เขายกมือสามสิบเก้าเสียงเอาเขาไปแล้ว พอต่อมาก็บอกว่าถีบเขาออกไปจากพรรคร่วมรัฐบาลอ้างว่าเป็นการสางแค้นทักษิณ ก่อนหน้านี้ไม่ยกมือให้เศรษฐาก่อนหน้านี้ไม่ยกมือให้อิง นะครับมันชัดไง นะคุณไปไปบอกให้เขายกมือให้คุณสามสิบเก้า นะสามสิบเก้าเสียงหลังจากนั้นคุณถีบก็ตกเรือไปลุงป้อมแกจะยอมหรือไม่น่ายอมนะ เดี๋ยวมันก็ต้องมีคดีความร้องทุกข์ร้องเรียนกันมาอีกวัน นะนะครับแล้วมือกฎหมายของพลังประชารัฐลุงป้อมนี่แม่งโคตรเยอะเลยครับเข้ามาแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดหัวใจด้วยครับเปิดการมองเห็นครับนะกดไปเป้ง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 ช่วยกันกดไปนะครับพี่เดนี่แม่งตรงไปตรงมา และยังไม่รวมถึงใครครับ นะเออเสรีพิสิทธิ์เสรีพิศุทธ์นะพี่เสรีเนี่ยนะครับ ก็ออกมาแฉนะครับ นะรักชอบดูแลทักษิณอ่ายิ่งลักษณ์อ่าอุ๊งอิ๊งมาห้าสิบเอ็ดปี แต่กลับ ไม่ได้รับการตอบแทนใดๆเลยแม้แต่ตำแหน่งเดียวจุกรู พี่ทักษิณไอ้พี่อ่าเสรีแกก็น้อยใจว่าโอ้โหกูช่วยมึงมาทุกอย่างนะ ตอนมึงหนีคดีกูก็ไปดูไบตั้งห้าครั้ง นะอ่ามึงอ่าติดคุกนอนอยู่โรงพยาบาลตำรวจกูก็ไปเยี่ยมสองครั้ง อ่านะครับช่วยเหลือทุกอย่างเศรษฐากูไปร้องอ่าเศรษฐาไปแต่งตั้งต่อศักดิ์นะดูแล้วน่าจะขัดกับกฎหมายก็กูก็ไปถอนให้มึง ช่วยมึงทุกอย่าง ตอนสมัยก้าวไกลกูก็พูดในการเขี่ยก้าวไกลออกไปอะไรต่างๆว่าก้าวไกลต้องเสียสละ นะครับให้พรรคเพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลอันนั้นก็โดนด่าไปเยอะพี่เสรีเนี่ยแกเสียสละเยอะแต่ไม่ได้ตำแหน่งเลยจุกรู แกก็น้อยใจนะครับแล้วแกก็แฉคลิปเคิร์ฟอะไรต่างๆเลยแฉแชทเชิดเนี่ยชั้นสิบสี่ ราชทัณฑ์เมื่อวานนี้ออกมาบอกอธิบดีบอกว่าเออไม่มี เสรีพิศุทธ์ไม่อยู่ในรายชื่อผู้ที่จะมีสิทธิ์เยี่ยมอ่านายทักษิณชินวัตรอ่าพี่เสรีบอกเออมึงอยู่เงียบๆนะบอกเลยครับพี่เสรีบอกมึงอยู่เงียบๆนะเดี๋ยวงานจะเข้ามึง นะครับนะบอกอยู่เงียบๆนะ เพราะว่า พี่เสรีกำลังบอกว่าเดี๋ยวมึงจะดูโดนหนึ่งห้าเจ็ดบอกไปยังอธิบดีกรมราชทัณฑ์เพราะอะไรไหมเพราะในเมื่อพี่เสรียืนยันว่าเขาไปพบทักษิณถึงสองครั้ง โดยไม่พบเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์เลยและไม่มีใครอนุญาตก็แสดงให้เห็นว่า ฝ่ายอธิบดีฝ่ายอะไรต่างๆเนี่ยปล่อยปละละเลย ไม่มีเจ้าที่มาควบคุมนักโทษชายที่ชื่อทักษิณเพราะฉะนั้นแม่งก็จะโดนหนึ่งห้าเจ็ดกันทั่วหน้า นะครับนะระวังนะครับอธิบดีกรมราชทัณฑ์ออกมาพูดอะไรต่างๆระวังจะโดนย้อนสอน เดี๋ยวจะเจ็บตัว นะนะเดี๋ยวเจ็บตัวนะเพราะถ้าเกิดพี่เสรียืนยันได้ว่าเขาได้เข้าไปพบ นักโทษ ชายทักษิณที่ชั้นสิบสี่และไม่พบเจ้าหน้าที่เลยก็แสดงว่าปล่อยปละละเลยมาตราหนึ่งห้าเจ็ด งวดหน้าออกแน่นอนครับ มาตราหนึ่งห้าเจ็ดครับเพราะว่านักโทษชายทักษิณเป็นนักโทษสำคัญ นะครับต้องมีคนดูแลครับแต่ว่าเสรีพิศุทธ์บอกว่าไปเยี่ยมมาสองครั้งไม่เห็นหัวเจ้าหน้าที่เรือนจำก็เท่ากับว่าปล่อยปละละเลยจุกรู หนึ่งห้าเจ็ดนะครับ นะหนึ่งห้าเจ็ด โดนแน่นอนครับอย่างนี้เรียบร้อยครับเพราะฉะนั้นอธิบดีราชทัณฑ์ก็ต้องระวังเดี๋ยวระวังพี่เสรีนะแกก็จะเล่นสักดอกนึง อันนี้ก็เล่าให้พี่น้องประชาชนได้ฟังหนึ่งห้าเจ็ดก็โทษจำคุกหนึ่งถึงสิบปีครับ ปล่อยปละละเลยมีหน้าที่ต้องดูแลนักโทษแต่ปรากฏไม่ดูแลปล่อยให้เสรีพิศุทธ์เข้าไปเยี่ยมได้ไงล่ะ ชิบหายแล้วสิครับเพราะนั้นนะ ก็วันนี้ทางคนจีนแม่ลูกเขาจะเข้ามาว่าเขาไม่ได้เป็นผู้มีอิทธิพลก็จะมาขอความเป็นธรรมใครไม่ได้รับความเป็นธรรมก็มาแลกเปลี่ยนมาพูดคุยกับพี่เดได้คุยกัน นะครับนะมีปัญหามีความทุกข์ร้อนอะไรต่างมาแลกเปลี่ยนมาคุยกันอยู่ที่เลขที่หนึ่งเก้าสี่ซอยรามอินทราห้าสิบสองทับหนึ่งซอยโรงพยาบาลสินแพทย์นะครับหาง่ายครับ หาง่ายครับนะถามใครก็รู้จักทั้งซอยอ่ะ อ่าว่าสำนักงานป๋าเดอยู่ตรงไหนพี่เดตรงไหนเขารู้กันหมดแต่ทนายคลายทุกข์เราอยู่ที่นี่มาเกือบสามสิบปีแล้วมั้ง จุกรูอ่านะครับนะคนจีนแม่ลูกเดี๋ยวก็จะมา นะครับว่าเขาถูกกล่าวหาเป็นผู้มีอิทธิพลตำรวจไม่กล้าดำเนินคดีอะไรต่างเดี๋ยวเขาจะมา มาหาพี่เดเขาก็อยากจะมาบอกว่ามันไม่เป็นแบบนั้นนะครับตรงไปตรงมา ใครไม่มีพื้นที่ไม่มีอะไรต่างๆไม่มีที่ยืนก็มายืนที่นี่แหละแต่อย่าอย่าอย่ามายืนบนหัวกูก็พอแล้ว ยินดีครับนะใครโกหกอะไรต่างไม่รู้ว่าผมยินดีให้พื้นที่หมด นะ อ่านะครับชัดเจนนะครับ อ่านะครับ อืมมีคนบอกว่าอุ๊งอิ๊งอยู่ยาวก็เรื่องเข้าไปนะครับนะครับแล้วแต่นะครับผมบอกว่าอยู่ได้ไม่ยาวแล้วครับ นะเพราะว่าแผลมันเยอะ ไหนจะเรื่องไอเอาที่ธรณีสงฆ์อะไรเนี่ยมาทำสนามกงสนามกอล์ฟอะไรเนี่ยก็โดนตรวจสอบอยู่อะโดนตรวจสอบบานเลยอะงานเนี้ยอืม นะครับมีหลายเรื่องหลายราวนะครับเดี๋ยวดูนะครับมีอะไรที่น่าสนใจนะ พี่เดก็ นะเออปปชก่อติดคดีสองบิ๊กตำรวจกำชับเจ้าหน้าที่ทำงานเป็นกลางไม่เลือกปฏิบัติอ่าเดี๋ยวดูที่มีอะไรครับ เออนะ นะครับ นะจากกฤษผู้ช่วยเลขาปปชเผยความคืบหน้าคดีอ่าสองนายตำรวจคนดังบิ๊กต่อบิ๊กโจ๊กคณะกรรมการปปชกำชับอ่าทำงานให้เป็นกลางป้องกันข้อครหาอืมนะครับเนี่ยสองคดีนะบิ๊กต่อบิ๊กโจ๊กเนี่ยครับต้องเร่งดำเนินการนะครับอืม นะครับปปชแถลงข่าวบอกว่าคดีของอ่าบิ๊กโจ๊กมีเรื่องถูกร้องเรียนทั้งหมดสามคดี นะคดีเกี่ยวกับ อ่าบ้านย่านสโมสรตำรวจ ที่ถูกร้องเรื่องการรับทรัพย์สิน กรณีมีคนออกค่าน้ำค่าไฟในคดีแรก เออนะครับคดีที่สองคดีมินนี่ นะครับเออนะครับ คดีที่สามก็คือคดีเว็บพนันอีกอันหนึ่งรวมทั้งหมดแล้วสามคดี ส่วนต่อศักดิ์มีสองคดี แต่เป็นเรื่องเดียวกันเป็นคดีที่ปปป และภาคเอกชนส่งเรื่องร้องเรียนเป็นเรื่องเดียวกันเกี่ยวกับตำแหน่งหน้าที่ราชการ อืม เออ นะครับก็อยากให้ปปชเร่งหน่อยนะครับอ่าเร่งหน่อยนะครับผิดถูกยังไง อ่ามีอะไรบ้างฮะ เอ่อมีอะไรบ้างครับเอ่อเอาเรื่องที่น่าสนใจนะ อ่ะอีกเรื่องหนึ่งป่าไม้ยึดแล้วที่จอดรถวัดพระใหญ่เขาหน้าเกิด นะครับเออ และใครจะไหว้ให้ไหว้ข้างล่างปลอดภัยสุดอืมนะครับนะครับนี่ก็เป็นเรื่องของการบุกรุกป่าหรือเปล่านะครับ นะกรณีดินสไลด์จากพื้นที่เขาหน้าเกิดจังหวัดภูเก็ต ใกล้กับบริเวณวัดกะตะที่มีการก่อสร้างพระใหญ่บนภูเขาโดยดินถล่มลงมาทับบ้านและทำให้ประชาชนเสียชีวิต ถึงสิบสามราย นะครับอันนี้ป่าไม้ตื่นแล้วครับ นะเข้าไปตรวจสอบแล้วนะครับนี่ประมาณนี้ผมเองก็เคยไปดูมาแล้วนะครับ ไม่รู้ทำไมไปสร้างไว้บนสูงเสริงเหลือเกินเคยไปไหว้มาแล้ว นะมันก็อาจจะเป็นต้นเหตุในการที่ทำให้ดินถล่มไหมนะครับป่าไม้ตื่นแล้วครับ ถ้าไม่มีคนตายก็ยังไม่ตื่นหรือเปล่าประชาชนก็ถามนะ อืม อืม เอ่อแต่มีอะไรบ้างครับ อืม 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 เดี๋ยวดูนะครับมีอะไรที่น่าสนใจนะพี่เดย์กำลังดูนะ อืมนะครับ เอ่อนะครับ อืม ตำรวจแจ้งข้อหาสองพี่น้อง นะครับที่ขายยาดองเป็นต้นเหตุผสมเมทินอลเมทิลแอลกอฮอล์ตายหกป่วยสี่สามแจ้งข้อหาแล้วนะครับอืมนะครับสืบนครบาลรวบอาร์เอสสองพี่น้อง เอ่อต้นเรื่องวิกฤตยาดองอีกรอบคราวนี้โดนข้อหาหนักทั้งร่วมกันฆ่าพยายามฆ่า เตรียมลากคออ่าตามลากคอได้ที่อำเภอวังน้อยอยุธยาส่งดำเนินคดีที่สน.มีนบุรี นพสินภูลสวัสดิ์รองผบชนเผยเรื่องทั้งหมดเกิดจากสองพี่น้องติดเงินค่าเอทิลแอลกอฮอล์ หลังสั่งซื้อจากเซลล์ อ๋อหมุนเงินไม่ทันพอเจ๊ปูสั่งเหล้าขาวเพิ่ม เพิ่มเลยต้องซื้อเมทิล มาผสมแทนอ๋อไม่มีตังค์หมุนไม่ทัน หมุนไม่ทัน โอ้โหนี่สาเหตุเนี่ยนะที่ทำให้คนตายหกศพเนี่ยเพราะว่าไอ้คนขายเหล้าเนี่ยขายเหล้าเถื่อนเนี่ยหมุนไม่ทัน นะครับปกติก็ใช้เอทิลผสม แต่พอเงินหมุนไม่ทันก็ไปเปลี่ยนเป็นเมทิล นะจากออ่างเป็นมอม้าพูดง่าย นะครับก็เลยเอาไอ้เมทิลเนี่ย คือผสมเข้าไปแดกเข้าไปแล้วก็ตายมันกินไม่ได้เรื่องราวพูดภาษาชาวบ้านง่ายๆแค่นี้จากเอทิล